สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆ เรื่องของสินค้าอ่ะต้องมีคุณภาพนะครับผมเรื่องของผู้นำองค์กรต้องเป็นคนที่ดีมีคุณภาพดีขนาดนี้แล้วทำไมไม่มาเข้า The iCon Group วะ
เพื่อนแป้งเขารักพี่บอยมาก เขาไม่เคยตัดสินใจ ลงทุนหรืออยากจะขายของมาก่อนในชีวิตค่ะ แต่เขารู้สึกว่าแบบถ้าพี่บอยเลือกแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเช็คข้อมูลอะไรแล้ว
บอยรู้สึกยังไงอะอย่างเงี้ย รู้จักเดียคอนได้ไง
ปี หกสามเนี่ยผมเคยได้รับการติดต่อมาครับให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าตัวหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับเวย์โปรตีนสัญญา หนึ่ง ปี พอครบ หนึ่ง ปีไม่ได้มีการต่อสัญญากันต่อเท่ากับตอนปี หกสี่เนี่ยก็เป็นช่วงเว้นว่างที่ผมไม่ได้ทำงานกับเขา พอปี หกห้า ทางบริษัทก็ติดต่อกลับมาใหม่ให้ผมไปเป็นพรีเซนเตอร์ตัวกาแฟ หลังจากนั้นมาก็ต่อสัญญากันปีต่อปีนะครับหกห้า หกหก แล้วก็ฉบับล่าสุดก็คือปี หกเจ็ด ครับผม
ในสัญญาเนี่ยเขาระบุให้คุณทำอะไรบ้าง
สัญญาก็ระบุไว้ชัดเจนครับว่าให้ผมทำหน้าที่เป็นผู้แสดงแบบ
อืม
พรีเซนเตอร์ครับผม
แล้วมีไหมว่าให้ร่วมในการชักชวนคนเนี่ยเข้ามาเพื่อทำธุรกิจด้วยกัน
ถ้าอันนี้ไม่มีไอ้เรื่องของเกี่ยวกับการโมเดลธุรกิจไม่มีครับชัดเจนอันนี้ความจริงผมมีตัวสัญญาแต่ว่าผมอาจเปิดเผยในนี้ไม่ได้นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยงานที่ให้คุณทำเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
งานหลักๆเลยก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ในการโฆษณาสินค้านะครับคือไปถ่ายตัววิดีโอไปถ่ายภาพนิ่งนะครับรวมถึงไปร่วมกิจกรรมในการออกอีเวนต์ไปออกรายการนะครับเพื่อ tie-in สินค้า
ให้ชักชวนคนเข้ามาซื้อซื้อซื้อของไหม
ตัว scope งานหรือว่าตอนที่มีการว่าจ้างงานอ่ะไม่มีไม่เคยมีการพูดในส่วนของเกี่ยวกับการให้เราชักชวนไม่ไม่มีเลย
เขาเรียกคุณเป็นบอสไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้ผมกล้ายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาเป็นบอสไหมเอาตรงๆเลย
ไม่ค่ะแป้งไม่เคยเรียกว่าบอสบอยปกรณ์ <laughs> ไม่เคย
ไม่เคยนะ
ไม่มีค่ะ
ขออนุญาตเปิดคลิปของบอยที่ขึ้นเวทีหน่อยนะครับ
ความจริงผมก็ไปในฐานะตัวแทนของพรีเซนเตอร์ของกาแฟนะครับมันมันคือสคริปต์ที่มีทั้งเป็นตัวหนังสือแล้วก็ทีมงาน brief เพื่อให้ผมพูดในเชิงให้กำลังใจกับตัวแทนที่อยู่ในงานอันนี้ผมขออนุญาตพูดอีกนิดนึงว่า
อ่ะเชิญเชิญ
ผมผมเสียใจกับสิ่งที่ผมพูดตรงนั้นไปแล้วมันทำให้เกิดความสูญเสียในวันนี้นะครับผมผมพลาดเองจริงๆผมผมไม่มีข้อแก้ตัวอะไรกับสิ่งที่ผมทำตรงนี้ก็คือ ก็เป็นความผิดของผมเองครับ
บอยอยากรู้ไหมว่าคนที่เขาเสียหายเขามองมุมนี้ยังไงในมุมของบอยนะ
ครับ
บอยปกรณ์คนนี้ มีส่วนทำให้มีผู้เสียหายเกิดขึ้นไหมเอาตอบตามตรงเลย
ล่าสุดเพื่อนแป้งเพิ่งฝากมาใน inbox ว่าแบบ เขารักพี่บอยมาก เขาไม่เคยตัดสินใจ ลงทุนหรืออยากจะขายของมาก่อนในชีวิตค่ะ แต่เขารู้สึกว่าแบบถ้าพี่บอยเลือกแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเช็คข้อมูลอะไรแล้ว
บอยรู้สึกยังไงอะอย่างเงี้ย
ความจริงได้ยินมันก็ก็จุกอกแหละครับพี่เอออาชีพผมอะคืออาชีพนักแสดงครับอาชีพดาราที่ทุกคนเรียกผมก็เกิดมาจากประชาชนนั่นแหละมีคนที่เขารักผม support ผมอะไรเงี้ยการที่ผมมาสร้างความเชื่อมั่นให้เขาแล้วแบบมันมันทำให้เกิดความเสียหายอะตรงนี้มันมันก็คือผมก็มีส่วนที่ทำให้มันเกิดตรงนี้จริงๆอะผมผมฟังแล้วผมก็ไม่ได้มีความเห็นโต้แย้งอะไรเพราะนั้นผมก็มีส่วนจริงๆ
ครับถามจริงๆครับบอย กับ เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ความรู้สึกตอนนี้เรารู้สึก ยังไง
สิ่งที่ผมแบบอยากจะมาในวันนี้ด้วยก็คือผมอยากมาขอโทษด้วยครับพี่ผมผมผมอยากขอโทษขอโทษมากๆนะครับสำหรับผู้เสียหายทุกคนที่เดือดร้อนจากการที่มาเชื่อใจในในสิ่งที่ผมได้พูดออกไปหรือว่าสิ่งที่ผมได้ทำให้ทุกคนมั่นใจในตัวบริษัทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทำให้เกิดความเสียหายตรงเนี้ยคือผมผมขอโทษจากใจจริงนะครับแล้วก็ผมขอโทษผู้เสียหายทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับที่ผมมีส่วนตรงนี้นะครับผมกล้าพูดว่าถ้าผมรู้วันนั้นผมไม่พูดผมผมกล้าที่จะบอกทีมงานว่าถ้าอันนี้มันไม่จริงอ่ะผมขอไม่พูดและถ้าเขายังยืนยันจะให้ผมพูดอ่ะผมกล้าที่จะออกจากงานไปเลยแต่ว่าตรงนั้นมันก็อาจเป็นความผิดพลาดของผมเองนอกจากความรู้สึกที่ว่าผมรู้สึกว่าเสียใจ ในสิ่งที่ผมได้มีส่วนร่วมไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมถูกหลอกผมผมไม่โอเคกับตรงนี้เหมือนกับผมโดนโดนยืมเป็นเครื่องมือครับในการที่ไปทำให้คนอื่นเชื่อในตัวผม แล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นมาตรงนี้ด้วย
คุณพูดแบบนี้คุณหักกับเขาเลยนะ
ก็ยินดีครับผมไม่เลือกที่จะอยู่ข้างเขาครับ ผมยินดีที่จะหักกับเขาครับ
ฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขามีพี่ชาย พี่ชายก่อเหตุผมขออภัยนะครับ ปลิดชีพตัวเองนะครับเนื่องจากที่มีการนำเงินเนี่ยไปลงทุน กับบริษัทแห่งนี้แล้วเป็นสิ่งที่บอสพอลกำลังสงสัยใช่ไหมครับว่ามันมีจริงหรือเปล่ายืนยันใช่ไหมครับว่าพี่เราเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ไปลงทุนกับดีไอคอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวในครั้งนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็พี่เขาเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจอะค่ะทีนี้มันขายไม่ได้
อืม
แล้วก็เงินก็ไม่มีไปต่อยอด ขอยืมเงินแม่สองแสนค่ะ
แล้วเขาได้ของมาไว้ที่บ้านไหม
ได้ประมาณสองกล่องค่ะ
มันเป็นอะไรพอจะรู้ไหม
เป็นโกโก้ ก็เห็นพี่เขากินเอง แล้วก็มาให้ที่บ้านกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถามกันว่าอ้าวขายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ เพราะมันแพง
คุณเบิ้มนะครับอยู่ในสายกับเรานะฮะคุณเบิ้มเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับผู้เสียชีวิตเหตุการณ์อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นในมุมของพี่เบิ้มครับ
ทราบข่าวตั้งแต่แรกเลยครับว่าเขาเขาเขาไปสมัครออนไลน์อะไรเนี่ยครับในส่วนหนึ่งเขาก็เงินไม่พอเขาก็มาเอาไปด้วยในในจำนวนหนึ่งผมก็พยายามห้ามแล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้แล้วมันต้องทำท
เอาเอาจากพี่เบิ้มเท่าไหร่ฮะ
ี่ผมแสนแสนกว่าบาทครับพอหลังจากนั้นมาสักพักใหญ่ๆอะครับเขาก็ส่งสินค้ามาให้ผมเพราะว่าเขาบอกเขาบอกว่ากินไม่ทันกินไม่หมดก็เอามาอยู่ที่ผมสองลัง
อืม
ครับมีทั้งโกโก้มีของทุกอย่างเลยอยู่ที่นี่หมดเลยเขาก็บอกเขาไม่ไหวแล้วเขาโดนโดนแม่ว่านู่นนี่นั่นเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยเขาหมดปัญญาแล้วเขาหมดหนทางแล้วที่จะหาเงินมากลับคืนให้แม่ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับอืมนะครับแล้วก็เขาก็จัดท่าตายผมดูในวิดีโอเลยครับ
ก็ก็คุยกับเขาอยู่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับเขาก็เปิดวิดีโอคอลคุยแล้ว
ปรากฏว่าเขาเขาเขาทานยาหรือไงฮะ
เขาทำท่าเหมือนดื่มยาฆ่าหญ้าครับแต่ผมไม่รู้ตอนหลังจากหลานบอกว่าไม่ไม่มียาฆ่าหญ้าเลยเป็นยานอนหลับ
ทางไอคอนเขารู้ไหม
ตอนนั้นยังไม่รู้ค่ะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ
หนูหาในในโทรศัพท์พี่เขาอะค่ะ ก็สุ่มไป ก็บอกว่าตอนนี้พี่เขาเสียชีวิตแล้ว แล้วเงินที่พี่เขาเอาไปลงเนี่ย ของก็ไม่ได้ หรือว่า
ขายก็ไม่ได้
ขายก็ไม่ได้เนี่ย หนูอยากได้เงินมาคืน
อืม
เขาก็ว่าคืนไม่ได้
อืม
เขาบอกว่าเป็นทายาทต้องมาสืบทอดต่อ มาทำกับพี่ไหม หนูมา
ฮะ
มาทำแทนพี่ชายหนูไหม เดี๋ยวจะสอนให้ มีคอร์สเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าไม่เอา งั้นหนูไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะ หนูสละไปเลยแล้วกัน หนูก็บล็อกหมดเลย
บอยฟังแล้ว เป็นยังไง
ในเมื่อทางนั้นเขารับทราบว่ามีการสูญเสียเกิดขึ้นแล้วแทนที่เขาจะแบบมี reaction อะไรก็ตามในการที่จะแบบแสดงความรับผิดชอบหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเขาดันชวนคุณล่าไปทำต่อครับอันเนี้ยผมว่ามันจะเกินจิตใจของความเป็นคนมากไปหน่อยนะเนี่ยผมว่าสิ่งที่ผมจะสามารถทำได้เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าผมก็พร้อมที่จะแยกจากเขานะครับก็คือหนังสือที่ผมส่งไปเพื่อขอยกเลิกสัญญากับทางบริษัท
เออ ก็คือเรื่องขอยกเลิกสัญญาและคืนเงินค่าจ้าง
ครับ
คือคุณไม่กลัวเขาจะโกรธเหรอไม่กลัวหักกับเขาเหรอเนี่ย
ก็ถ้าเขาทำขนาดนี้กับผู้เสียหายแล้วทำกับผมขนาดนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นที่ผมต้องไปสังคายนาอะไรเขาอีกครับ